นาคปกหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะครับปกพิมายครับ เป็นพระปรกพิมาย นะครับเนาะ ไอ้องค์นี้ก็เป็นพายเงินอมทองเลย ขม กิ๊บเลย หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยปลุกเสกครับ นี่ครับ นี่ งามครับครับ นาคปรกพิมายหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วย ปลุกเสก นะครับเนาะ ถ้าบ่แม่นก็แย่งมาได้นะครับเพราะว่าผมก็บ่ได้เก่ง ผมก็หาตามเน็ตตามคอมเหมือนกันนั่นแหละข้อมูล เอาที่พอขายได้ อันใดมักก็เก็บไว้ครับ อยู่ที่เราศรัทธานะครับเนาะ นี่ นาคปรกพิมายหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วย ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยกันครับ เป็นพิมพ์พระชินราชนะครับเนาะออกเป็นพายเงินคือกันครับ